แม่คือคนที่ยอมลำบากที่สุด เพื่อให้ลูกได้ยิ้ม บ้านเก่าๆ เรียบง่าย เต็มไปด้วยความรัก แม่เดินเท้าเปล่าออกไปทำงาน เด็กชายมองเท้าแม่ด้วยหัวใจสั่นไหว แม่ขายผัก ทำงานใช้แรงเพื่อเลี้ยงลูก เท้าแม่แตก เต็มไปด้วยรอยด้าน เด็กชายจึงแอบเก็บเงินไว้ในกล่อง พอไปถึงโรงเรียน เพื่อนๆใส่รองเท้าใหม่ เขามองด้วยแววตาอิจฉาและเศร้า แต่ยังตั้งใจเรียนหนังสือไม่เคยถอย เขาช่วยแม่ทำงานทุกวัน เหรียญทีละเหรียญถูกนับด้วยความหวัง วันเวลาผ่านไปถูกขีดไว้บนปฏิทิน กล่องเงินเริ่มเต็ม แม่บังเอิญไปเห็นกล่องเงินเข้า เมื่อเปิดออก เต็มไปด้วยเหรียญและแบงค์ยับยับ แม่หยิบเงินออกมาสายตาเต็มไปด้วยความคิด แต่เขาก็รู้จักลูกชายดีว่าต้องแอบเก็บเงินเพื่อซื้อของให้แม่แน่ๆ เด็กชายกลับมาถึงบ้าน เห็นกล่องว่างเปล่าวางอยู่ เขาร้องไห้ คิดว่าเงินหายไป แม่เดินกลับมาพร้อมถุงชุดนักเรียนใหม่ ยื่นชุดให้ลูกชาย แล้วโอบกอดลูกแน่น พร้อมพูดว่า แม่ไม่จำเป็นต้องใช้หรอกลูก เด็กชายใส่ชุดนักเรียนใหม่ แต่แม่ยังคงเดินเท้าเปล่า เขาหันไปมองแม่ น้ำตาคลอ แม่ยิ้ม แม้เท้าจะเต็มไปด้วยแผล เขาจับมือแม่ แม่ลูบหัวเขาเบาๆ พระอาทิตย์ตอนเช้า ส่องทางเดินสู่โรงเรียน คนในตลาดมองแม่ลูกด้วยรอยยิ้มอบอุ่น แม่ส่งลูกเข้าประตูโรงเรียน เด็กชายยกมือไหว้แม่ แม่หันหลังเดินออกไปเท้าเปล่า เด็กชายหันมามองด้วยน้ำตา รองเท้าที่แม่ไม่เคยได้ใส่ แม่ยังคงยิ้มเดินไปทำงาน เด็กชายนั่งเรียนในห้องอย่างตั้งใจ แม่อาจไม่มีทุกอย่าง แต่แม่ให้ได้ทุกอย่าง แล้วคุณล่ะ อยากทำอะไรตอบแทนแม่เป็นสิ่งแรก